สวัสดีจ้าน้องบีม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางของน้องบีมเด้อนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคือกันนะครับ เพิ่นเป็นหมู่รุ่นพี่เนาะของน้องข้าวปุ้นนะครับ หมอรวยก็ย้ำหลายเที่ยว่าฝันอีหลีบ่ ได้ตั๋วเอฟซีบ่ ตั๋วบ่ล่ะ
บ่จ้ะ
บ่ตั๋วแม่นบ่ คือว่าทีหนึ่งก็ฝันได้บ่ บอกยายอยู่ติ เคยแม่นบ่
เคยบอกยายแล้ว
ถืกบ่
บ่ฮู้ ยายบ่ได้ซื้อ
โอ้ ยายบ่ได้ซื้อเนาะ นะครับ
ยายจะจำบ่ได้
ยายจำบ่ได้เนาะ น้องบีมเนี่ยเคยฝันนะครับ เคยเป็นคนฝันแม่นเหมือนกันนะครับ เพิ่นก็ได้บอกแนวทางยายคือกันนะครับ แต่ว่ายายเพิ่นก็ลืมบ่ได้ซื้อนำเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าถืกบ่ถืก เพราะว่าหมอรวยบ่ได้มาบอกหมอรวยนะครับ เพิ่นอยากอายนะครับ มื้อนี้ก็คุ้มขอเพิ่นก็หลายรอบอยู่ กว่าเพิ่นสิให้เนาะ เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าฝันดีนะครับ เอาตั๋วเอฟซีบ่ลูกหล่ะ
บ่จ้ะ
เอาสาบานดู ลูกเสือสำรอง ไม่โกหกค่ะ
ไม่โกหกค่ะ
ถ้าหนูโกหก
ถ้าหนูโกหก
ให้หนูซ้ำชั้น
ให้หนูซ้ำชั้น
โอเคนะ บ่ได้โกหกกันวะ บ่ได้ขึ้น ป.5 เด้อตัว <laughs> เอาอีหล่า อีหล่าฝันอีหลีติ
ฝันอีหลี
ฝันว่าจังได๋ เอาบอกอีซุยอีหลวยฟังแหน่
ฝันว่าตอนนั้นฝันว่าได้ไปอันไหว้พญานาคนำยายกู พอไปแล้วไปฮอด แล้วเห็นว่าพญานาคมันล้ม แล้วบีก็เอาขึ้น แล้วบีก็เห็นเลขอยู่หม่องใต้ท้องพญานาคเป็นเลข 575 เออ 576
576 บ่อีหล่า ตัวแดงหรือตัวสีแดง
ตัวสีแดงเหรอมั้ง
แดงบ่
น่าจะแดง
น่าจะแดงเนาะ เอาไหมดู เอาดีๆ เอฟซีฟังดูตัวใดก่อน
แดง
เออ บ่ตัวเลขไหม
5 แล้วก็ 76
576 เนาะ
แม่น
ตัวสีแดงเนาะ
แม่น
อีหล่าจำได้เลยติ
จำได้
ในฝันนี่ไปเฮ็ดหยังก็ไปวาดรูปติ
แม่น ไปไหว้พญานาค
อ๋อ ไปไหว้พญานาค แม่น อ๋อ บ่ได้ไปวาดรูป แม่น แล้วบัดนี้คือเห็นพญานาคก่อน เห็นเลขอยู่ไสก่อน
ใต้ท้องพญานาค
ไปลอดบ่หรือจั่งใด
มันสิใต้ท้อง
เพิ่นล้มบ่หรือหยัง
เพิ่นล้ม
โอ้ เพิ่นล้ม
แม่น
ก็เลยเห็นอยู่ใต้ท้องเพิ่น
แม่น
เป็นตัวสีแดง
แม่น
ตัวใดก็
576
อีหลีนะครับ เพิ่นจำได้จริงนะครับเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งว่าเพิ่นจำได้บ่นะครับ ลองย้ำหลายเทื่อก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะ
แล้วมันก็ตัดภาพไป ไปอยู่แบบมีคนหลายๆ อ้อมพญานาคอยู่อะ เป็นใส่เสื้อขาวๆ อ้อมพญานาคเต็มเลย
เป็นคนติโอ้
แม่น
ภาพตัดไป
แม่น
คนนี่ชุดขาวเต็มเลย
แม่นจ้ะ
ตัวเลขยังเห็นคือเก่าบ่
ยังเห็นคือเก่าอยู่ แต่ต่อไปแล้วบีไปมองหม่องใต้ท้องพญานาคคือเก่าแล้วมันก็หายไปเลย
576 เนาะ
แม่น
น้องบีมบ่ได้ตั๋วเอฟซีตั๋ว
บ่ได้ตั๋ว
เออ ห้ามตั๋วเด้อ หล่าเด้อ บาปเด้อ นะครับ หมอรวยบ่สนับสนุนนะครับ เด้อ นะครับ เด็กน้อยโกหกจะตกซ้ำซันนะครับ ย้านบ่ซ้ำซัน
ย้านอยู่
ย้านอยู่เนาะ ย้านมูลปลานี่จากบ่ เอานะครับ น้องบีมเพิ่นฝันได้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เคยฝันดีนะครับ ผมเคยได้ยินแม่กองเว้าสู่ฟังอยู่ เพิ่นเป็นหลานของแม่กองนะครับ น้องบีมเนี่ยนะครับ เพิ่นเคยว่าน้องบีมเคยฝันอยู่ เพิ่นเคยเว้าสู่ฟังอยู่นะครับ ยายเคยเว้าสู่ฟังแว่วๆ อยู่นะครับ บัดไปถามเพิ่นเพิ่นก็บ่กล้าบอกเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นชัดนะครับ อีหล่ามักตัวใด มีตัวมักบ่เด้อ อันจังใด เนื้อมักบ่สู่ตัว
มักหมดสู่ตัวเลย
มักสู่ตัว ตัวเนาะ บอกยายไป
ยังบ่บอก
ยังบ่ได้บอกไผบ่
บอกแต่เลขอยู่มือยาย
เอาบอกเลขมือยายเลย
บอกแต่เลขอยู่มือยาย คือแบบว่าตอนนั้น อันนี้บีบอกอีหลีเด้
เออ เออ เอาอีหลี เอาอีหลี
ฝันแค่สองเทื่อ บีมฝันว่า บีม แต่บีเล่น บีก็ทำท่า บีมจำได้แค่บีเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง แล้วบัดนี้บีก็ได้ยินว่ายาย บอกยายว่า แล้วยายบอกว่า ยายถืกเลข ถืกเลข ยายอยู่ไหน ให้ยาย ให้บอก เดี๋ยวบีแล่นออกมาบอกว่า ยาย อีหยังยาย ยายก็โชว์แบบนี้ให้บีมเบิ่ง มีเลขโตสีแดง
ตัวสีใดตอน
สีแดงคือเก่า
บ่ ตอนโดนแล้วบ่
แม่น น่าจะบีมอยู่ ป.2 ก็สิขึ้น ป.3
เลขหยังตอน
เลข 7 ขึ้นหน้า แล้วก็ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเลข 6 อีกตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเลข เพราะถ้าใกล้บีสิฮอดถึงเลขตัวที่ 3 แล้ว แล้วก็มีคนมาปลุกบีม บีเลยตื่น
ก็เลยบ่ได้เบิด
แม่น
แต่ว่างวดนี้พญานาคจำได้เนาะอีหล่าเนาะ
แม่นจ้ะ
คือว่าไปเบิ่งพญานาค ไปไหว้พญานาคกับแม่ปู่
แม่น
ไปแล้วก็เลยเป็นหยังบัดนี้ พญานาคล้มบ่
แม่น แล้วก็พอเอาขึ้นแล้วก็เห็นเลขอยู่ใต้ท้องพญานาค
ตัวใหญ่บ่ ท้องพญานาคนี่ตัวใหญ่บ่ หรือตัวส่ำใด ตัวส่ำ
ตัวประมาณส่ำนี้
โอ้ ตัวน้อย อ๋อ ก็ว่าพญานาคตัวส่ำกำปั้นแม่นอยู่บ่
บ่แม่น แต่ได้ยินแต่เลยบอกว่าเลขตัวส่ำใด บีว่าส่ำกำปั้น
อ๋อ ตัวเลขตัวส่ำกำปั้นแต่พญานาคตัวใหญ่อยู่แม่นบ่
แม่น ตัวใหญ่คัก
ตัวใหญ่คักอยู่เนาะ แต่ว่าตัวเลขตัวส่ำกำปั้น แม่นบ่
แม่น
โอ้ ซั่นนั่นน้องบีมฟังผิดเด้อนะครับ เพิ่นว่าตัวใหญ่ส่ำกำปั้นนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ แต่ว่าตัวพญานาคตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่น
จ้า เอาซั่นล่ะจ้า เจ้าขึ้นได้เนาะ
แม่น
นะครับ ก็เป็นแนวทางของน้องไอติมเด้อนะครับ ชัดเจนเนาะอีหล่าเนาะ ตัวเลขเนาะ 576 มันบ่
แม่น 576
นะครับ หมอรวยก็ตัดให้คือ 57 76 แล้วก็ 56 เด้อนะครับ สำหรับแนวทางน้องบีมเด้อนะครับ หมอรวยก็ลงให้นะครับ เพราะน้องมันฝันอีหลี หมอรวยก็ย้ำตั้งหลายเที่ยเนาะว่าได้ตั๋วบ่ ห้ามตั๋วเด้อ หมอรวยก็ว่านะครับ น้องลาวก็ว่าลาวบ่ได้ตั๋วนะครับ ฝันอีหลีนะครับ เพิ่นก็ว่าเคยฝันแบบนี้อยู่นะครับ เคยฝัน เคยเห็นนำยายอยู่ ก็เลยเคยบอกยายคือกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นฝันอีหลีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันจำได้นะครับ เคยเห็นท้องพญานาค 576 ตัวสีแดงนะเพิ่นว่าเนาะ หมอรวยก็ตัดให้ 57 76 แล้วก็ 56 เป็นแนวทางของน้องบีมเด้อนะครับ ในงวดนี้ ตัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นจำได้นะครับ ไปไหว้พญานาค ตอนนี้ภาพก็ตัดไปเล่นไว้ล่ะ
แม่น
ภาพตัดไปก็ไปเห็นชุดขาวเต็มหม้อพญานาค
แม่น
ครับ แต่ว่าเฮาดีนะครับ ก็ตี 76 ก็คือ 79 นำเด้นะครับ หมอรวยลืมตัวนี้ เอาขออนุญาตด้วยครับเด้อนะครับ ขออนุญาตกลับหัวนำนะครับ คือเลข 7 กับเลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกันนะครับ ก็เรียกว่า 79 นำ เป็นแนวทางนะครับเนาะ นะครับ เอานะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่มตัวหนึ่งนะครับเด้อนะครับ เพราะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ หมอรวยลืมนะครับ พญานาคตัวนี้เขาก็มักตี 79 นะครับ ก็เลยว่า 76 กับ 79 ตัวเดียวกัน ก็เลยเพิ่มให้ เป็นแนวทางของน้องบีมในวันนี้เด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางเด็กน้อยเพิ่นบ่ตั๋วนะครับ ให้เพิ่นตั๋วเพิ่นก็สิตกซ้ำสั้นนะครับเด้อนะครับ ก็สิบ่ทันหมู่ หมู่ก็สิหนีปากนะครับ กลายไปก็สิอีหลาอีหลานะครับ เพราะว่าของซ้ำสั้น หมู่อยู่ ป.6 ก็ขอก็สิอยู่ ป.5 ป.4 นะครับ บ่ได้ขึ้นนำหมู่ เอา ให้ตั๋วบ่
บ่ตั๋ว
ให้ตั๋วตกซ้ำสั้นเด้ <laughs> เอานะครับ เพิ่นยืนยันเลยว่าเพิ่นบ่ได้ตั๋วนะครับ สำหรับแนวทางน้องบีม อีหลาก็เลยตื่นบ่ ฝันว่ามื้อใดลูก
เดี๋ยวจะมื้อวาน
มื้อวานบ่ วานนำคืน
แม่น
หลังเลขออกแล้วประมาณนี้เนาะ แม่นเนาะ ประมาณวันที่ 3 ที่ 2 นี่แหละนะครับ ตามเพิ่นฝันเนาะ หมอรวยก็เอามาแบ่งปันนะครับ เป็นแนวทางของน้องบีมนะครับ บ่เชื่อว่าเด็กน้อยส่ำนี้ก็พากันจำเลขได้นะครับ ก็เก่งอยู่ แต่ว่าบ่ได้ตั๋วเพิ่น เพราะว่าเพิ่นฝันได้เพิ่นก็ให้จั่งซั้นล่ะนะครับ หมอรวยก็มาแบ่งปันสำหรับแนวทางของน้องบีมนะครับ เพิ่นก็เป็นเด็กอยู่นำยายเนาะ
แม่
แม่ไปเฮ็ดงานบ่แม่
อีแม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ
แม่ชื่อหยังก่อ
อีแม่บุ๋ม
อีแม่บุ๋มบ่ อีแม่บุ๋มส่งเงินให้ใช้บ่
ส่งให้ใช้อยู่
เดือนละจักบาท
อาจจะ 500 1,000
500 1,000 โอ้ย ซื้อครีมทาหน้าขาว โอ้ย บ่ได้ย้อน เอา ให้โชคให้หมานนำน้องบีมเด้อนะครับ โชคหมานมันจะได้ซื้อครีมนะครับ ซื้อแนวสวยๆ ไปแต่งนะครับ เป็นสาวแล้วนะครับ จักหน่อยก็สิมักบ่าว มักบ่าวก็สิบ่งามบ่ได้เด้ แม่นบ่อีหล่ะ มักไปบ่าว แล้วได้มัก โอ้ ผู้ใดก็ผู้บ่าว มันคือบอกทุกอย่างเลยฟังอยู่ ผู้บ่าวคือหยัง ชื่อตั้มบ่
บ่แม่น เด็กน้อย ป.1 เด้นะ
โอ้โห นั่นนี่นะครับ หยอก หยอกเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีผู้บ่าวแล้ว แสดงว่าฉันได้มีเด้อนะครับ อ้าว ขอบคุณน้องบีมหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้องเอฟซี ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนำน้องบีมเด้อนะครับ เพิ่นบ่ได้ตั๋วได้ต้มนะครับ ก็ถามหลายครั้งนะ ย้ำหลายเที่ยนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ตั๋ว เอา สำหรับพี่น้องให้โชคให้หมานนำน้องบีมในวันนี้ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันนะครับ โอ้ ลืมสรุปตัวพี่น้อง ลืมนะครับ เอานะครับ ก็สรุปนะครับว่าน้องบีมนะครับ ฝันว่าไปหาไหว้พญานาคนะ ไปไหว้พญานาคกับแม่ปูเนาะ แม่ปูก็เลยพาไปไหว้นะครับ ไหว้แล้วเห็นพญานาคล้ม ก็เลยเอาขึ้นเห็นเลขอยู่ท้องพญานาค 576 ตัวสีแดงครับ นะครับ แล้วเพิ่นก็ว่า พอภาพก็ตัดไปก็เห็นคนใส่ชุดขาวอ้อมพญานาคเต็มไปเบิดนะครับ คนบักหลายแต่ว่าใส่ชุดขาวนะครับ หมอรวยก็ตัดให้ 57 76 แล้วก็ 7956 เป็นแนวทางของน้องบีมในงวดนี้นะครับ หมอรวยลืมสรุปขอโทษหลายๆ นะครับ ให้โชคให้หมานนำน้องบีมในงวดนี้เด้อนะครับ เพิ่นบ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มนะครับ ให้ต้มให้ตั๋ว หมอรวยสิบ่ให้ขึ้นชั้นเด้อนะครับ เอา โชคๆ หมานๆ กันครับ ขอบคุณน้องบีมหลายที่แบ่งปันพี่น้องเอฟซี โชคหมานใส่ปีใหม่ครับ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ